เดี๋ยวให้มันนั่งก่อนพัก
อย่าดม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  อย่าดม อย่าไปดับอย่าดมมัน
มีผ่าบ่
ผ่านี่บ่ผ่า
ซีวีหายแล้ว
เฮ้ยถอดกระจับคนนี้ไม่ถอดจับถอดนวมมัน
มันลุกบ่ไหว
เออคุณไปถอดถอดนวมมันเนาะ
เด้งที่นอกเขาบดยกสาม
มันที่ซอก บักโหดได้ที่ซอกบ่เป็นบักนั่น
อ่ะเยอะมุ่งครับเยอะมุ่งเดี๋ยวหายใจไม่ออกไอ้เอาลงมา
เอาปืนกดพัดลมมาทางนี้นะ
ไอ้ พัดผ่าพัดผ่าดิพัดผ่าดิ
พัดมาเนี่ยลงแล้ว เออ เอาอย่างทางที่พวกคุณเลย
อย่าดมอย่าดมมา
เดี๋ยวผ่า
เล่นไงยกสามเล่น
สามมันเลยไอ้ยกสาม
เขาจับแพ้กันได้ไหม
กรรมการนะโอ้ซอยหน่อยเจ็บ
เอาแน่เอาแน่แม่ เอาลุกขึ้นถอดกระจับ
พอมันผลักไอ้โหดด้วยโหดแม่งล้มลงไปแล้ว
ไอ้เหี้ย
ผลักสองมือเลย
โอ้หามือเดี๋ยวเทปพวกมึงเลยเลยแม่งเห็นชัดเจนเลย
เอาง่าย
เขาบนล็อกมันบีบนะถ้าถ้าบนล็อกก็ซอยบีบเผื่อแม่ง เป็นเกมเปลี่ยนอีก ยังดีเขาไม่ได้ชุดสุดท้าย
เอาเดี๋ยวหายใจ
ๆเอาดึงเก่งขึ้นให้มัน
เอาเปลี่ยนเอาเกงตัวใหม่มาตัวใดที่มันจะหักเดียว เอา ไอ้เอา
เจ็บใช่ไหมจีมันเราก็ไปเจ็บนะ
ก็เก็บแบบ
กระดูก
เอาลงกินลองทำความสะอาด เอาให้งานงาน ไม่เอาอย่าง
กินน้ำเปล่ากินน้ำเปล่า
น้ำเปล่าเนี่ยอยากกินอย่างนี้
กินน้ำน้ำมันก็อ้วก น้ำเปล่าให้มันไปบ้วนปากมัน ให้บ้วนปากมัน
ไม่เป็นไรอ้วกแล้วเรา
เพราะเขาเล่นมา เออแล้วก็แกกินผักผักผักมัน
เล่นเล่นเล่นไม่เน้นเลย
ล็อกออกแล้วล็อก
ก็เก็บแบบ
กระดูก
เอาลงกินลองทำความสะอาด เอาให้งานงาน ไม่เอาอย่าง
กินน้ำเปล่ากินน้ำเปล่า
น้ำเปล่าเนี่ย
อยากกินอย่างนี้
กินน้ำน้ำมันก็อ้วก น้ำเปล่าให้มันไปบ้วนปากมัน
เดี๋ยวให้มันนั่งก่อนพัก
อย่าดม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  อย่าดม อย่าไปดับอย่าดมมัน
มีผ่าบ่
ผ่านี่บ่ผ่า
ซีวีหายแล้ว
เฮ้ยถอดกระจับก่อนดิไม่ถอดจับถอดนวมมันหายใจออกได้ไง
มันลุกบ่ไหว
เออลุกไปถอดถอดนวม
ไม่ไหวจะเป็นลม
เดี๋ยวถอดตรงนี้ถอด
เล่งหลายยกสามเล่ง
สามมันเลยไอ้ยกสามเลย
เล่งหมดล็อกเลย
เขาจับแพ้ก็ได้ไหม
กรรมการนะโอ้โหซอยหน่อยเก็บ
เอาแน่เอาแน่แม่งเอาลุกขึ้นถอดกระจับก่อน
ต่อเป็นผักไอ้โหดที่ไว้โหดแม่งล้มลงไปแล้ว
ไอ้เหี้ย
ผักสองมือเลย
เออ
โอ้หามือเดี๋ยวเทปมาเบิ่งเลยเลยแม่งเห็นชัดเจนเลย
เอาง่ายๆ
เขาบนล็อกมันบีบแหละถ้าถ้าบนล็อกก็ซอยบีบเผื่อแม่ง เป็นเกมเปลี่ยนอีก ยังดีเขาไม่ได้ชุดสุดท้าย
เอาเย็นหายใจลึก
เอาเดี๋ยวเก่งขึ้นให้มัน
เอาเปลี่ยนเอาเกงตัวใหม่มาตัวใดที่มันบ่หักเดียว เอา ไอเอา
เจ็บที่มาสีมันจะเราก็ไปเจ็บน้ำมัน
คนเดียว
ยกสามเร่งไร เร่งที่นอกเขาบดยกสาม
มันที่ชอบ บักโหดได้ที่ชอบบ่เป็นบักนั่น
อ่ะเยี่ยมุ่งครับเยี่ยมุ่งเดี๋ยวหายใจไม่ออกไอ้เอาเอาพัดลมมา
เอาเปิดบทมันลงมาทางนี้นะ
ไอ้ พัดผ่าพัดผ่าดิพัดผ่าดิ
พัดมาเรียกหูก็ไหลพัดมาเนี่ยลบแล้ว เออ เอาอย่างทางไม่มาหุบเลย
ดมยาดมมา
ลบแล้ว